ต้มขวีมะพร้าวอ่อน ขนมหวานมงคลอายุยืนร้อยปี กว่าจะเป็นขุยไผ่ให้เราได้ลิ้มลอง ไผ่เป็นพืชที่มีอายุยืนมากที่สุด บางสายพันธุ์มีอายุถึง 100 ปี ในขณะเดียวกันในช่วงชีวิตของบางคนอาจไม่เคยเห็นไผ่ผลิดอกเลย เพราะไผ่ผลิดอกช้าที่สุดในโลก โดยจะผลิดอกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น และหลังจากนั้นก็จะยืนต้นตายทันที แล้วแต่ชนิดของไผ่ 30 ปี 60 ปี หรือ 100 ปี เพื่อเป็นเมล็ดที่งอกขึ้นมา เป็นไผ่รุ่นต่อไป เรียกได้ว่าเป็นการจากลาเพื่อเบ่งบาน ซึ่งคล้ายกับวัฒนธรรมที่ส่งต่อจากบรรพบุรุษถึงลูกหลาน รุ่นสู่รุ่น เมล็ดของไผ่เรียกว่าขุยไผ่ สมัยโบราณยุคข้าวยากหมากแพง ผู้คนมักจะนำเอาขุยไผ่มาหุงแทนข้าว ขุยไผ่นั้นมีกากใยและไฟเบอร์สูง ประกอบไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ ได้แก่ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน และกากใย ไม่แตกต่างจากข้าวเลย ชุมชนบ้านก้อ ตำบลก้อ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิง ซึ่งเป็นต้นไผ่ในเขตพื้นที่อุทยานมากกว่าพันไร่ เพียงพอให้คนในชุมชนเก็บกวาดขุยไผ่มารับประทาน โดยมีความเชื่อว่ารับประทานขุยไผ่จะทำให้อายุยืนเหมือนต้นไผ่ จึงมักนำเอาขุยไผ่มาประกอบอาหาร โดยเฉพาะขนมไทยโบราณพื้นถิ่น เพื่อรับประทานในเทศกาลต่างๆ เช่น เทศกาลสงกรานต์ ที่มักจะนำเอาขุยไผ่มาทำเป็นขนมหวานที่ชื่อว่าต้มขวีมะพร้าวอ่อน เพื่อนำไปทำบุญและต้อนรับลูกหลานที่เดินทางกลับมายังถิ่นกำเนิด ให้ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา และเป็นเหมือนการสร้างขวัญและกำลังใจให้ลูกหลานมีอายุที่ยืนยาวดังต้นไผ่สืบไป ต้มขวีมะพร้าวอ่อน เป็นเมนูขนมไทยขึ้นชื่อของตำบลก้อ สืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณ และเป็นขนมไทยหาทานยาก เสี่ยงสูญหาย มีกรรมวิธีในการทำที่ไม่ยากนัก เกิดจากการใช้วัตถุดิบตามธรรมชาติ มาใช้ในการรังสรรค์เมนูขนมไทยพื้นถิ่น สามารถสะท้อนถึงวิถีชีวิตที่พึ่งพิงธรรมชาติของคนสมัยก่อนได้เป็นอย่างดี อาทิ ขุยไผ่มะพร้าวห้าว มะพร้าวอ่อน และปรุงรสได้ตามชอบ ป้าทอง นางทองแต้คำ เป็นบุคคลภูมิปัญญาที่สืบทอดการทำต้มขวีมะพร้าวอ่อนมาจากบรรพบุรุษ ป้าทองเล่าว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่เมือง ชาวบ้านก้อจะมีการทำต้มขวีมะพร้าวอ่อนกันแทบทุกหลังคาเรือน โดยจะนำขุยไผ่มาฝัดทำความสะอาดให้เหลือแต่เมล็ดที่ดี เรียว สวย นำไปล้างทำความสะอาดและแช่ขุยไผ่ไว้ 1-2 ชั่วโมง เพื่อให้เมล็ดนิ่มและสุกง่ายขึ้น จากนั้นนำขวีไผ่ไปต้ม ตั้งไฟปานกลาง ต้มจนเมล็ดพองตัวและสุก นำมะพร้าวห้าวมาคั้นเป็นกะทิ และเคี่ยวให้แตกมัน ใส่น้ำตาลทราย เกลือ และน้ำเปล่า พอได้รสกลมกล่อมแล้ว ใส่เมล็ดขวีไผ่ที่ต้มเสร็จแล้ว ลงไปผสมให้เข้ากัน มีกลิ่นหอมกรุ่นจากเตา เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จากนั้นตักใส่ชาม โรยหน้าด้วยมะพร้าวอ่อนให้มีกลิ่นหอมชวนรับประทาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลี้ เห็นความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ได้สืบทอดเรื่องราวในอดีตผ่านขวีไผ่ หรือนำเมล็ดขวีไผ่มาทำเป็นขนมไทยโบราณ ต้มขวีมะพร้าวอ่อน เป็นขนมไทยที่เสี่ยงสูญหาย ไม่ว่าจากการดำรงชีวิตของครอบครัวที่เปลี่ยนไป การสืบทอดความรู้เรื่องไผ่เอง หรือแม้กระทั่งวิธีการเก็บเกี่ยวขุยไผ่ที่ใช้เวลา จึงได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้คนในชุมชน สืบทอดการทำขนมไทยพื้นถิ่นที่เสี่ยงต่อการสูญหายให้คงอยู่กับลูกหลาน และเห็นความสำคัญของการจัดทำหลักสูตรการทำขนมไทยโบราณพื้นถิ่น ต้มขวีมะพร้าวอ่อน เป็นเมนูขนมไทยที่หาทานได้ยาก ควรค่าแก่การอนุรักษ์ ปัจจุบันหาทานได้ในอำเภอลี้ โดยเฉพาะตำบลก้อเท่านั้น ต้มขวีมะพร้าวอ่อนไม่ได้เป็นเพียงขนมหวานพื้นถิ่นเท่านั้น หากแต่เปรียบเสมือนการมอบความรัก การสร้างขวัญกำลังใจ และสร้างความเชื่อเรื่องการมีอายุที่ยืนยาวเหมือนต้นไผ่ให้กับลูกหลานชุมชนบ้านก้อ ให้มีแรงและพลังใจในการต่อสู้กับชีวิตประจำวันต่อไป ต้มขวีมะพร้าวอ่อนจะเป็นขนมไทยพื้นถิ่นที่เบ่งบานงอกงาม และได้รับการสืบทอดเหมือนกับขุยไผ่ที่ร่วงหล่นสู่พื้นดิน แล้วงอกงามเติบโตเป็นต้นไผ่รุ่นต่อไปเช่นนั้น